นะครับเดี๋ยวผมมิสเตอร์เอ็กมาสเตอร์นะครับ วันนี้อยู่กับใครครับ
เดี๋ยวมึงเจอไอ้ดำเปีย
You shut me down like everyone, 'cause everyone's replaceable and you're just so incapable of getting back in me. Whoa, guess what? Another game over. I got burned, but you're the real loser. I don't know why I wasted my time with you. Whoa, the bad news of history.
ไอ้กูไม่ได้ขายดาบกูขายตัว
เปิดประตูได้
ไอ้เหี้ย
เอาเราก็ต้องสวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้พวกเรากับเพื่อนเดทีวีตอนนี้เกมไมค์ครับพี0.16.1 นะครับ โอ้โหย
วันนี้เลยกับเฟิร์
เฮ้ยผม 16.0นะฮะ
สเอทีวีครับวันนี้เลยกับเฟิร์สเอทีวีครับ
เฟิร์สเอเอเจเอเอไม่ใช่เอวีครับ
เดี๋ยวใครถึงคนสุดท้ายเป็น
เฟิร์สเอทีวีครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิเขายังไม่ตายเลยไอ้สัตว์แม่ง
เออพวกมึงรีบเข้ามา ใครเข้าไปก่อนคนนั้นเป็น
ไอ้สัตว์ไม่เอาไปก่อนเหมือนเดิม ไม่ได้เข้าเหมือนเดิม บักพีซีเอาไปยิงออกทำไม
ผีแม่งถึงนู่นเลย
กูหลุด รถจีหลุด
เฟิร์ส ใครซับเยอะสุดเป็นนะ
ใครซับเยอะสุดเป็น
เดี๋ยวเขายังไม่เข้าเลยเว้ย
เฮ้ย
เพื่ออยากพันซับไอ้เหี้ยมึงเป็นเลย
กูนี่แหละกู
ไม่เว้ยกูไม่เป็นเว้ย
กูไม่ถาม
เฟิร์สกูหลุดออกว่ะ
ถ้าไม่เสียรบกวนขออภัยนะครับ ตอนนี้อยู่
แมปบอกเลยนี่เป็นแมป Dead by Daylight
เฟิ ร์ส
อาร์ตพูดเลยนี่เป็นแมป Dead
คือไหนวะ
อันนี้แบบ Dead by Daylight ที่ผมพากันร่วมแรงร่วมใจสร้างไม่ถึง2 วันนะครับ
อ้าว
หรือเปล่าวะ
แม่งมึงโดนแบบพี่
เฮ้ยกูจะตายแล้วสัตว์อย่าตี
เอ้ยเอ้ยอย่าตีกูอย่าตีกู
เดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูตาย
ไม่
ตีไอ้นี่ตีไม่แตก
เฮ้ยสัตว์
เราจะมาโซกัน
โอ้ยไหน
เฮ้ยบอกเฟิร์สไปแล้ว
ไม่เว้ยกูไม่เป็น
เฮ้ยบอกใครมาสุดท้ายเป็น
เฮ้ยเหี้ยแม่ง
ไม่ใครมาลองสุดท้ายเป็น
เอาหา
เอาไอ้สัตว์
กูเข้าแล้ว
เราจะมาโซกันเราจะมาโซกัน
เฮ้ยอาร์ตเป็นแน่เลย อาร์ตเข้ายัง
ยัง
อาร์ตไม่
เฮ้ยทางเข้าอยู่ไหนวะ
เฮ้ยกูเข้าแล้ว
เฮ้ยทางเข้าอยู่ไหนเฟิร์ส
พี่
กูหาทางเข้าไม่เจอ
อ้าวเหี้ยพีตก
หลุดแบบเลย
ควาย
งั้นแก ไอ้นั่นแกทุบดินแล้วไต่ขึ้นมาเรามาเล่นกันก่อน
กูเป็นแบ็กกระดำกูจะเนียนกับความ
ไปทางไหนวะ
เฟิร์สเอ้ยมึงเป็นมึงเข้ารองสุดท้าย
มืด
มาเข้าคนแรก ไม่ถ้าพีไม่อยู่มึงก็ต้องเป็น
มึงเป็น อ้าวมึงเข้ารองสุดท้ายไม่ใช่เหรอ
ไม่มันมีอยู่3 คนไง
อ้าวมึงว่าเราเข้ารองสุดท้ายไม่ใช่เหรอ
พี่มึงอยู่ไหน
ไม่อะกูไม่เป็น
เออหรือกูเป็นก็ได้
กู หลุดแบบเลย
แล้วกูเป็น ก่อกวนไหนเนี่ย
ฮะ
ก่อกวนไหน
หาทางก่อน
มันไม่ต้องใส่
แม่อาวุธกู
มันเป็นซ่อนหา
หาที่ฆ่าตัวตายอ่ะ
ใครอยู่คนหา
มึง
แค่ไหนไอ้สัตว์
ไม่ต้องใช้
อ๋อหรือกูลืมว่าซ่อน
ตีโดน
กูลืมว่าซ่อนหานี่หว่ากู ตอนนี้เราเล่นในแบบ Dead by อะไร ซึ่งแอะมีหมาตัวนึงไม่โคตร
โอเค จัดไป
เจอยัง
โกงเลย
เจอยังพี่
ไม่ตันแล้วกูเข้าได้แล้ว
อ๋อเจอเหรอ
เออกูเข้าได้แล้ว
แม่งมีหมาตัวนึง
เอาอาร์ตงั้นมึงไปซ่อนรอ
กูเสก
มันมาแล้วผมไม่ได้เป็น
พินแมปไม่พี
เอาเหรอเออเดี๋ยวนะ
คนหาแล้วนะครับ ไอ้
ไม่เป็นไรมึงเป็นคนหาอาร์ต
หาว่ากูสะดีใจ แป๊บนึงกูหา
อาร์ตมึงยืนเลยอาร์ตหนึ่ง
ให้กูนั่งเหรอเนี่ย
เออกูเห็นมึงนั่ง
แต่กูไม่เห็นใครเลยตอนนี้
พี่เข้ามา
เอาละครับ
เอาแบบนี้มันเพื่อความเพิ่มความ advance คนซ่อนเปิด first person ส่วนคนหาเปิดมุมมองคนที่สาม
ห้องไกล
หรือสองเลยแหละ
คนหา
แม่มันเขาต้องหาวิธีการเข้าตัวเองให้ได้ก่อน
เฟิร์สเอา OP ให้พีเดีย ให้มันทับคิวตัวเอง
ไอ้เดี๋ยวอาร์ตมึงย่อแล้วมึงก็หันหน้าลง
ทับคิวบักพีเลยทับคิวพี
ทำไมใครได้ลงทำไม
เดี๋ยวมึงหันหน้าลงกูจะ teleport บอกพี่เข้ามาไง
ให้กู warp เลย ไปจัดไป
อาร์ต กูดูมึงอยู่นะเอาอาร์ตหาย
พี่อย่าลืมกดย่อด้วยนะมึง
กูหายไปแล้ว
อ่ะย่อละ ไป teleport เลย
ชื่อแกชื่อว่าอะไร PC ใช่ไหม
PC Gamer
PC Gamer
เอาละครับตอนนี้เราก็ต้องรอไอ้
แป๊บนึงครับตอนนี้เกิดความผิดพลาดทางเทคนิคครับ
เตี้ย
อ้าวมายัง
เดี๋ยวรอกูก่อนเครื่องกูแลก
มึงก็ไปปักเดี๋ยวไปปลุก ใครน่ะตีแม่งเลย
โอ้ตอนนี้เราก็รอให้
ไอ้สัส
ไอ้ไฟเอิร์ธเอ้ยเฟิร์สเอดเกมเมอร์เอ้ยถูกหรือเปล่าวะไอ้เฟิร์สเอดทีพีเฮีย
ทีวีไป
ไอ้เหี้ย
มึงเสร็จยังเฟิร์สไอ้สัตว์
อะไรวะ
ถูกไหม PC
PC เออ PC Gamer เออ teleport ไปแล้ว
เอ้าไม่มา ช่างแม่ง
เฮีย
เดี๋ยวกูทับคิวแม่งเลย
พี่มันมาผิดด่านเหรอ
อ๋อก็มึงทับคิวกูเลย
อ๋อพี่มันอยู่ข้างนอก
ทับคิวกูเลย
ไหนอยู่ไหนอ่ะ
แล้วกูเขียนผิดตรงไหนวะ
กูสัตว์เดินก้มหน้าเดินไปเรื่อยเลย
มึงก็ไปหาด่าน มึงเดินไปเดินมาไม่ใช่เจอกูเจ๊
นู่น
มึงมีที่ตายอยู่มึงก็ไปตายดิ
เอ้าทำไมไม่ตายวะ หรือกูลืมเปิดชีตวะ
น่าจะ
น่าจะ
ไอ้เหี้ยไม่เปิดไม่เปิด
นั่นไง เอ้าเปิดแล้ว
นั่นไงไอ้เหี้ย
ช่างแม่งมึงหาเสานั่นน่ะ
น้องคนที่น่าโดนมา
เออมันมีเสาหนึ่งอ่ะที่มัน
เออนี่ไงทางขึ้น ไม่
มึงขุดดินต่อตัวขึ้นมาดี
ไม่ใช่อันนี้ขึ้นไป
อ่ะนี่ไงสามสิบอ๋อนี่ไงเปิดแล้ว
เออก็ทางนั้น
เฮ้ยเฟิร์สกูหาแล้วนะเฟิร์สตอนเนี้ย
เออหาเลย
เหี้ยแล้วเวลาเก้า
เดี๋ยวอย่าไปเข้าเลยวะ
พี่หาเองพี่หาเอง
ไม่ต้อง
อาร์ตหาเลย
ไม่ต้อง
กูหาแต่มึงยังไม่บอกกูเลย
อาร์ตแม่งอยู่บนบ้านแน่เลย
กูเดินหาแต่มึงยังไม่บอกกูเลย
เป็นไงล่ะ เฟิร์สอยู่ไหนจ๊ะ
เฮ้ยพี่ลุก
ลุกไปว่าดู
มาเถอะที่รักฉันจะลงโทษเธอ
ไอที่รัก
มาเถอะที่รักฉันจะลงโทษเธอ
อาร์ตวิ่งมาด้วยความเร็วแสง
มาเถอะที่รักฉันจะ
ไอ้เหี้ยมืดกูมองไม่เห็น ไม่อยาอาร์ตอยา
ไอ้เหี้ยเฟิร์สแม่งแหลก
อาร์ตใจเย็นๆอาร์ตใจเย็นๆ
ย่อง ไป
กูไม่เป็นโว้ย
มึงโดนแล้ว มึงโดนแล้ว
เกลียดแม่งมึงใส่บัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เฟิร์สกูบอกกูเห็นมึงแต่กูโดนไปแล้วไอ้เหี้ยเห็นมึงแต่อยู่ต้นไม้แล้ว
กูเห็นแล้วเนี่ยกูเห็นบักพี่เนี่ยแปะบักพี่
เอาละครับผมตอนนี้เราหาบักมานมาเกมเมอร์ไอ้มานายเกมเมอร์
ฟอร์มอย่าแจก
ปลอม
งั้นกูแพ้แล้วกูออกนะ
แน่จริงอย่าหา แน่จริงหากูให้เจอดิเฟิร์แมงคิดสั่น
เฟิร์สแม่งไม่ยอมรับ
เฟิร์สคิดสั้น
เฟิร์สแม่งคิดสั้นตกลาวา
เฟิร์สจะคิดสั้นเอาละไปช่วยเฟิร์สกันครับ
ไปช่วยมันอาร์ตตีแม่ง
เฟิร์สจะช่วยตัวเองเฟิร์สจะช่วยตัวเอง
อ่ะ
ต่อแล้วกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตีเลย
เอ้ยจะมึงตายคนเดียว
อาร์ตแม่งเสีย
อ่ะแล้วก็สวัสดีกันด้วยนะครับต้องจบแล้วนะครับ bye จ้า
เอาไอ้เหี้ยจบ